ความเชื่อเรื่องดวงประจำตัวแต่ละคนนั้น มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อน ดุจดังลายเส้นบนผืนผ้าที่ถักทอจากกาลเวลาและโชคชะตา มาดูกันว่าดวงชะตาของท่านผู้เป็นศิลปินจะเป็นเช่นไรในห้วงปีนี้ สำหรับท่านผู้มีดวงชะตาศิลปิน ปีนี้เป็นปีแห่งการปลุกปั้นผลงาน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน ดาวแห่งแรงบันดาลใจ โคจรมาสู่เรือนการงาน ส่งผลให้ความคิดสร้างสรรค์เบ่งบานดุจดอกไม้แรกแย้ม ท่านจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะในสาขาใด ไม่ว่าจะเป็นดนตรี จิตรกรรม ประติมากรรม หรือการแสดง ศิลปะของท่านจะเข้าถึงใจผู้คน สร้างความประทับใจและความตราตรึงใจ อย่างไรก็ตาม ในด้านการเงินนั้น อาจต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ ไม่ควรใจร้อน หรือปล่อยให้ความกระตือรือร้นนำพาไปสู่การใช้จ่ายเกินตัว แต่หากท่านรู้จักจัดสรรปันส่วน มีวินัยในการใช้จ่าย ผลงานและความมุ่งมั่นของท่านจะนำมาซึ่งรายได้ที่งอกงามได้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับความเข้าใจและการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด พวกเขาจะเป็นกำลังใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของท่าน ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นในพรสวรรค์และพลังที่อยู่ในตัวท่าน แล้วความงดงามแห่งศิลปะจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงดำรงตนด้วยความเพียรพยายามและสติปัญญา แล้วความเจิดจรัสจะส่องนำทางท่านตลอดปีนี้